สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่ น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ขอขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดดีไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับ ก็ล่าสุดครับมีการประกาศนะฮะ รางวัลผู้ทำประตูยอดเยี่ยมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เดือนพฤษภาคมนะครับ ประจำปีนี้นะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งผลออกมาครับก็เป็นเอดินสันคาวานี่กองหน้าตัวเก่งของแมนยูเรานะครับ ที่มีการยิงเกือบเกือบครึ่งสนามนะครับ ใส่ฟูลแลมนะครับ ต่อหน้าแฟนบอล ในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับ ถึงแม้ว่า จะจบกันไปหนึ่งหนึ่งแต่ว่าประตูดังกล่าวเนี่ยมันก็ต้อง ได้รับคำชมแล้วก็ได้รับการโหวตนะครับนะ ซึ่งในช่วงเดือนเมษาเนี่ยก็เป็นของลินการ์ดนะนะครับ ลินการ์ดก็เป็นนักเตะของทางแมนยูแล้วก็มีการยืมตัวไปยูเวสต์แฮมนะครับ ส่วนพฤษภาคมเป็นของคาวานี่นะครับของแมนยูเรานะฮะ โอเคนะครับ นี่คือเรื่องแรกก็แสดงความยินดีกับเอเดสันคาวานี่ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับ เรามาดูเรื่องของอาการบาดเจ็บของแฮร์รี่แม็กไกวร์กันหน่อยนะครับ มีอะไรอัปเดตล่าสุดครับ ตามรายงานจาก Daily Mail นะครับ ซึ่งตอนนี้ ทางแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยนะครับ ก็ได้มีการฟื้นฟู สภาพร่างกายอย่างหนักนะครับ เรื่องของอาการบาดเจ็บนี่แหละ เจ้าตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีผลกระทบเกี่ยวกับ โอกาสลงเล่นนะครับ ในนัดชิง แล้วก็โปรแกรมของสโมสรด้วยในช่วงท้ายซีซั่นนะครับ ซึ่งมันอาจจะคาบเกี่ยวไปจนถึงในช่วงยูโรเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนทางยูโรเนี่ย ในส่วนของทางทีมชาติเนี่ยมันก็ต้องลุ้นกันนะฮะว่าสามารถลงสนามได้ไหม ซึ่งตอนนี้ ทางแม็กไวร์เนี่ยกำลังมีการอัปเดตให้กับทางทีมงานสตาฟโค้ชของทีมชาติอังกฤษ ได้รับรู้อยู่นะครับว่า สภาพร่างกายของเขาเนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามันไม่ไหวนะครับ ซึ่งตอนนี้ เจ้าตัวเนี่ยทำทุกอย่างนะครับ ฟื้นฟูสภาพร่างกายทุกอย่างนะฮะเหมือนกับเร่งเลย เร่งสภาพร่างกายให้กลับมาให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เจ้าตัวกำลังฟื้นฟูกับสโมสรแมนยูเรานี่แหละ กับทีมงานของแมนยูเรานี่แหละ นะครับ ก็หวังว่าจะพร้อมนะในเกมทีมชาตินะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับ เรามาเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับ รายงานล่าสุดจาก London Evening Standard สื่อดังของอังกฤษนะครับ ความน่าเชื่อถือเนี่ยผมก็ให้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็มีการรายงานกันออกมานะครับ ว่าตอนนี้แมนยูพร้อมที่จะ ยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวดีแคลนไรซ์นะครับ ในราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเขาบอกว่า chelsea เนี่ยไม่สู้ราคานี้ครับ คือ chelsea เนี่ยเป็นทีมที่ให้ความสนใจมาพร้อมๆกับแมนยูนี่แหละ แล้วก็หลังๆเนี่ยต้องยอมรับว่า chelsea ข่าวหนักกว่าแมนยูนะครับ แต่ว่าค่าตัว chelsea ตามรายงานนะ ณ ตอนนี้บอกว่าไม่ไหว แต่ว่าแมนยูเนี่ยก็พร้อมที่จะสู้นะครับ ซึ่งแมนยูเตรียมมานะที่จะยื่นเข้าไปนะครับ แล้วก็อาจจะมีการใส่ออปชั่นอื่นๆเข้าไปแหละนะครับ บางทีอาจจะไม่ได้ยื่น เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เป๊ะนะครับ อาจจะใส่ลินการ์ดเข้าไปอย่างที่เวสต์แฮมต้องการทำนองนั้นนะครับ เพื่อเป็นการลดราคาค่าตัวลงมานะครับ หรือว่าหาวิธีการแบบไม่ต้องจ่ายเม็ดเงิน ระดับสูงให้กับดีลเดียวนะฮะ ก็อาจจะยื่นนักเตะบวกกับเงินนะครับ รวมทั้งข่าวความคืบหน้าเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า แมนยูอยู่ในขั้นตอนที่เตรียม แต่ว่ายังไม่ได้มีการติดต่ออย่างเป็นทางการ นะครับ แล้วก็เชื่อกันว่าดีลเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เนื่องจากว่าเดแคลนไรซ์เองก็ยังไม่ได้แบบมีการบีบสโมสรเวสต์แฮมสักเท่าไหร่ เรื่องของการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยพูดกันออกไปวิเคราะห์กันออกไปนั่นแหละนะครับว่า ดีลเดแคลนไรซ์เนี่ยมันลุ้นได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า นักเตะเองก็ให้สัมภาษณ์ชัดเหมือนกันนะครับว่ายังแฮปปี้กับทางเวสต์แฮมดีนะฮะ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือค่าตัวนี่แหละที่เวสต์แฮมตั้งเอาไว้สูงด้วยนะครับ นี่คือเรื่องราวของเดแคลนไรซ์ที่แมนยูเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวของชูกุนเด้นะครับ มีอะไรน่าสนใจนะครับ รายงานล่าสุดครับสำหรับเซนเตอร์วัย ยี่สิบสอง ปีของทางซิวิยา ที่มีรายงานว่าแมนยู chelsea แล้วก็เรอัล มาดริดให้ความสนใจเนี่ย ล่าสุดเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ เกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวเนี่ย คือเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ชัดเลยครับว่า มันอาจจะมีการต้องเปลี่ยนสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปอะไรทั้งนั้นนะครับ ซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยนะครับ นั่นคือบทสัมภาษณ์ของชูกุนเด้ ที่มีการให้สัมภาษณ์ล่าสุดมาก็แค่เขาบอกว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนสโมสรในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วว่านักเตะต้องการเลือกย้ายออกจากทีมนะครับ เพราะฉะนั้น มารอดูกันครับว่าทีมไหนจะได้ตัวชูกุนเด้ไปนะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าสามตัวเต็งตำแหน่งเซนเตอร์ถ้าเกิดแมนยูจริงจังเนี่ยมีสามคนนะครับหนึ่งเป็นวารานสองเป็นเปาเตาเรสซึ่งหลังๆเนี่ยเป็นเปาเตาเรสหนักละนะครับแล้วก็สามเนี่ยเป็นชูกุนเด้นี่แหละที่ข่าวหนักสุดนะฮะ ส่วนรายอื่นอย่างพวกเซนบอสแมนหรือว่ารายอื่นที่มีข่าวเนี่ยมันเป็นตัวเลือกออปชั่นสำรองกันไปนะครับไม่ใช่ตัวเลือกหลักที่แมนยูต้องการ นะก็ลุ้นกันไปนะครับในเรื่องราวของชูกุนเด้ที่แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงอยู่นะครับนักเตะเนี่ยใจลอยอยากย้ายทีมแบบเต็มที่แล้วนะครับต้องพูดอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็เรามาฟังบทวิเคราะห์ของโอเว่นฮาร์กรีฟกันหน่อยนะครับโอเว่นฮาร์กรีฟเนี่ยก็ได้ออกมาวิเคราะห์นะครับหรือว่าแนะนำสโมสรแมนยูนี่แหละนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทางแมนยูเนี่ยต้องการผู้เล่นเข้ามารายใหม่สามคนด้วยกันนะครับตำแหน่งที่แมนยูต้องเสริมนะครับในมุมมองของฮาร์กรีฟเนี่ยก็คือเซนเตอร์ฮาล์ฟ แล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็ปีกขวานี่คือตำแหน่งที่จำเป็นที่แมนยูต้องเสริมจริงๆนะครับไม่ว่าใครจะเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ครับคือมันต้องเสริม สามตำแหน่งนี้จริงๆครับถ้าจะเป็นไปได้เนี่ยนะครับถ้าจะให้ดีนะฮะแมนยูควรที่จะไปเซ็นจาดอนซานโชนะครับเป็นตัวริมเส้นนะครับวารานตำแหน่งเซนเตอร์นะครับมากินยอสอย่างเงี้ยนะครับเป็นตำแหน่งเซนเตอร์อย่างเงี้ยนะครับเป็น choice ให้เลือกนะ แล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลางจะให้ดีเนี่ยเป็นดีแคลนไรท์ก็น่าจะ perfect เลยนะครับนี่คือสามนักเตะสามตำแหน่งที่โอเว่นฮาร์กรีฟแนะนำแมนยูครับว่าควรไปซื้อมายกระดับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ทีนี้ครับเรามา ดูเรื่องราวเกี่ยวกับในส่วนของป็อกบาแล้วก็ทางคริสเตียโนโรนัลโดกันหน่อยนะครับเป็นข่าวว่าสิบนะครับมีรายงานล่าสุดจากกาเซตาเดโลสปอร์ตนะครับ ก็ได้มีการเล่นข่าวกันออกมาครับว่า มันมีโอกาสเป็นไปได้ครับที่ป็อกบาเนี่ยจะย้ายออกจากทีมแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็ย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสนะฮะซึ่งเป็นต้นสังกัดเดิมส่วนโรนัลโดก็มีโอกาสที่จะกลับมาแมนยูเช่นเดียวกันนะครับ เหตุผลสำคัญที่กาเซตาเดโลสปอร์ตเนี่ยรายงานกันออกมาครับซึ่งเรามากันที่เหตุผลของคริสเตียโนโรนัลโดก่อนนะครับทำไมถึงโรนัลโดมีโอกาสย้ายทีมนะฮะออกจากยูเว่เขาบอกว่า นักเตะภายในทีมบางรายเนี่ยนะครับไม่เห็นด้วยนะครับกับสิ่งที่โรนัลโดได้รับค่าเหนื่อยเกินไปนะครับ ในระดับประมาณ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ได้รับสิทธิพิเศษมากมายนะครับแต่ว่าสิ่งที่โรนัลโดตอบแทนสโมสรณปัจจุบันเนี่ยก็คือ ยังไม่สามารถพายูเวนตุสเนี่ย ประสบความสำเร็จใน ยู ซี แอล ได้เลยนะครับตลอดสองฤดูกาลที่ร่วมงานกันนะครับ คือนี่คือเหตุผลสำคัญทำไมโรนัลโดถึง อาจจะต้องย้ายออกจากยูเวนตุสนะเพราะว่าค่าเหนื่อยสูงแล้วก็ ทีมในตอนนี้นะครับนักเตะบางรายก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่โรนัลโดได้รับสิ่งต่างๆนะครับที่มากจนเกินไปนะครับ ส่วนในรายของป็อกบาครับป็อกบาเนี่ยสัญญาเข้าช่วงโค้งสุดท้ายกับทางแมนยูแล้วนะครับแล้วก็วี่แววเรื่องของการต่อสัญญาเนี่ย ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับก็เลยทำให้ มีโอกาสย้ายทีมสูงมากในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่ง เป็นไปได้ยากครับที่แมนยูจะยอมปล่อยป็อกบาแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับเพราะว่าสัญญาจะหมดนะฮะเพราะฉะนั้นนี้คือทฤษฎีที่กาเซต้าเดลสปอร์ตบอกว่ามันอาจจะเป็นการสลับดีลกันก็ได้ โดยการที่โรนัลโดกลับมาแมนยูนะครับซึ่งแมนยูก็พร้อมที่จะต้อนรับ ส่วนป็อกบาก็กลับไปยูเว่นะครับเพราะว่าอาเลกีก็อยากได้ป็อกบา มาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทางยูเว่นั่นแหละนะครับ แต่ในรายของโรนัลโดเนี่ยต้องบอกว่าแมนยูต้อนรับการกลับมาของโรนัลโดจริงนะครับแต่คือโรนัลโดต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงนะครับ บวกกับออปชั่นนู้นนี่นั่นด้วยนะครับให้มันลดน้อยลงไปหน่อยถึงจะทำให้ดีลนี้สำเร็จได้นะครับนั่นคือทฤษฎีการย้ายทีมระหว่างโรนัลโดกับป็อกบาตามบทวิเคราะห์ของทางกาเซต้าเดลสปอร์ตนะครับส่วนเรื่องราวของเดียโกดาโลครับแบ็คขวาตัวยืมนะครับที่เราปล่อยไปยืมตัวกับทางเอซีมิลานเนี่ยนะฮะซึ่งตามรายงานล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับซึ่งเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้บทสรุปที่ชัดเจนในช่วงซีซั่นหน้าครับไม่รู้ว่าจะอยู่หรือจะย้ายออกจากแมนยูดีนะครับ ตอนนี้ก็รอเพียงแค่การตัดสินใจอย่างเป็นทางการของหลายๆฝ่ายนะครับก็คือจากฝ่ายแมนยูแหละจากบอร์ดระดับสูงจากโอเล่นั่นแหละว่าจะเอาอย่างไรต่อไป เจ้าตัวก็ยังไม่ทราบเกี่ยวกับอนาคตเหมือนกันถ้าถามว่าจะไปมิลานแบบถาวรไหมเขาก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันในเรื่องนี้นะครับก็รอดูกันนะครับ ส่วนเรื่องราวของเบนไวท์นะครับ เบนไวท์นะครับเป็นแนวรับของไบรตันนะครับ เอ็ม เอ เอ็น เนี่ยล่าสุดได้มีการรายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ระหว่างเบนไวท์กับแมนยูเนี่ยก็คือแมนยูเนี่ยติดตามผลงานของเบนไวท์ในช่วงซีซั่นนี้มาตลอดทั้งซีซั่นเลยนะครับติดตามผลงานอย่างใกล้ชิดนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ตรงกับสเปคของแมนยูด้วยนะครับก็คือมีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วนะครับอายุก็เพียงแค่ยี่สิบสามปีค่าใช้จ่ายก็ไม่สูงด้วยครับเชื่อกันว่าประมาณสามสิบห้าล้านปอนด์ได้ประมาณนั้นนะครับซึ่งแมนยูน่าจะจริงจังนะหรือว่า เล็งเอาไว้ว่าเป็นเป้าหมายทางเลือกแล้วกันในช่วงซัมเมอร์นะครับถ้าเกิดตัวหลัก ที่แมนยูต้องการเนี่ยไม่สามารถคว้าตัวได้นะครับซึ่งมันมีการเพิ่มน้ำหนักถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเบนไวท์ไปอีกนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางประธานสโมสรของไบรตันเนี่ย ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าสถานะการเงินของสโมสรเนี่ยมีปัญหาจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่จะมีปัญหาทุกสโมสรก็มีปัญหาหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้จ่ายก็ต้องระมัดระวังนะครับ มันก็เลยมีการเชื่อมโยงไปนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ไบรตันมีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน ก็อาจจะมีโอกาสปล่อยเบนไวท์เพื่อทำกำไรให้กับสโมสรก็ได้ นะครับหรือว่าเอาเงินเนี่ยมาโปะหนี้ที่เสียไป รายจ่ายที่เสียไปก็ได้นะครับซึ่งแมนยูมีข่าวเชื่อมโยงกับเบนไวท์อยู่นะครับก็ น่าสนใจเหมือนกันนะครับนี่คือประเด็นจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับในเรื่องราวของเบนไวท์ แล้วก็ปิดท้ายกันครับ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยก็ได้มีการให้ข้อมูลมาอีกนะครับในเรื่องของโอเลกุน่าโซชากับโชเซ่มูรินโญ่มีความคล้ายกันนะครับซึ่งมันอาจจะเหมือนกันก็ได้จำได้ไหมครับว่ามูรินโญ่เนี่ยตอนที่จะโดนเด้งเนี่ยนะครับ เขาจบอันดับก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นอันดับที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ในช่วงซัมเมอร์นะครับก็มีการเรียกร้องเรื่องของการเสริมทัพนะฮะให้มีการเสริมทัพอย่างที่เขาต้องการแต่ว่าสุดท้ายครับ ทางบอร์ดไม่สามารถอนุมัติงบให้นะครับหรือว่าซื้อนักเตะตามที่มูรินโญ่ต้องการแล้วก็สุดท้ายมูรินโญ่ก็ ไปไม่รอดซึ่งนั่นแหละคือเหตุผลสำคัญว่าทำไมมันอาจจะ มีการคล้ายกันก็ได้แล้วก็มันไม่ควรที่จะคล้ายแล้วกันในกรณีแบบนี้ครับเพราะว่าตอนเนี้ยเราชัดเจนอยู่ว่าโอเล่ก็ทำทีมได้ค่อนข้างดีนะผมให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วกันนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาก็จริงแต่เราจบอันดับที่สองคว้าโควตาได้นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะอกหักในศึกยูโรปาลีกก็ตามแต่ว่าก็ถือว่ามาในรอบลึกแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยโอเล่ก็ได้มีการเรียกร้องแบบคล้ายๆกับมูรินโญ่เลยครับว่า ทีมจำเป็นที่จะต้องเสริมทัพ เหมือนกันคล้ายๆกันเลย มาในกรณีเดียวกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแมนยูรอบนี้ไม่ควรทำในแบบ ตอนที่มูรินโญ่เป็นโค้ชอยู่นะครับก็คือตอนมูรินโญ่เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก็คือมูรินโญ่ขอแต่แมนยูไม่ได้เสริมให้แต่รอบนี้เปลี่ยนจากมูรินโญ่เป็นโอเล่โอเล่ทำทีมใกล้เคียงแล้วแต่ก็ยังมีปัญหาอีกในเรื่องของขุมกำลังโอเล่มีการให้สัมภาษณ์ขอนักเตะนะครับอย่างที่เราได้ทราบกันเพราะฉะนั้น แมนยูก็ควรที่จะสนับสนุนแบบเต็มที่นะครับไม่ควร มาในรูปแบบแบบที่เขาเคยทำกับมูรินโญ่นะครับถ้าทำแบบนั้นอีก ผมคิดว่ามันก็น่าจะคล้ายๆแบบเดิมนั่นแหละก็คือน่าจะเละนะฮะเพราะว่าเราก็เห็นกันอยู่ว่าทีมมันยังขาด เรื่องของคุณภาพภาพรวมนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ